ช่องเจ็ดแถลง มิกค์ทองระย้าผลตรวจเป็นบวก อยู่ในขั้นรอการรักษาตัว ต้องบอกเลยว่าเป็นพระเอกหนุ่มที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีนั้นก็คือมิกค์ทองระย้า อดีตแฟนหนุ่มของโบเมลดา โดยล่าสุดมีรายงานว่าได้ติดเชื้อโควิด-19 โดยล่าสุดทางด้านต้นสังกัดช่องเจ็ดสีได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่ามิกค์ทองระย้าติดเชื้อโควิด-19 หลังจากที่ได้รับการตรวจ ซึ่งในตอนนี้ก็รอเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล งานทุกอย่างจะต้องเลื่อนออกไปจนกว่าจะกลับมาเป็นปกติ หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตและแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างต่อเนื่อง